สมชายครับ
ชัย
สมชัย บวกกันเป็น10เป็น15เป็น16
มอง
นะครับคุณสมชัย
มองหงเลยนะ มองวับเลยนะ
คุณสมชัยเนี่ยนะครับ คุณสมชัยนี่มีพรสวรรค์นะครับมีพรสวรรค์ในเรื่องของรู้จักคิดรู้จักการสร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของคุณสมชัยเองคนไหนครับคุณสมชัย ครับคุณสมชัยจะต้องแสวงหาสร้างของตัวเองขึ้นมานะครับเป็นคนที่รู้จักการ แบบเป็นคนเขาเรียกว่าอะไร แอคทีฟอะเป็นคนขยัน ทุกอย่างนะคุณสมชัยจะประสบความสำเร็จนะครับคุณสมชัยต้องลงมือทำด้วยตัวของคุณเองเป็นทรัพย์เป็น ส่วนมากนะครับโดยเฉพาะ <coughs> นะครับ โดยเฉพาะความรู้ โดยเฉพาะในด้านของการอิสระนะครับอิสระ ตัวเองต้องอิสระแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าโอ้โหถือสัจจะเป็นที่พึ่งด้วยนะครับรับปากใครหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็เรียนรู้นะครับเรียนรู้เพราะ19นี่จะเรียนรู้ด้วยตัวเอง จะเข้าใจเป็นกูรูด้วยตัวเองนะครับ การที่ว่าเราจะเก่งขึ้นมาเนี่ยเราต้องทุ่มเท ต้องเสียสละตัวเองแต่ว่างานที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณสมชัยที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับส่วนมาก นะครับเป็นงานช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนกับตอนนี้มาอยู่อะไรมูลนิธิอะไรหรือเปล่า เนี่ยครับมันจะเป็นงานที่เหมือนกับเราจะกลายเป็นเราจะเสียสละตัวเรา นะครับแล้วสิ่งที่จะช่วยให้เรา รู้ทุกอย่างเนี่ยแล้วก็จะเป็นนั่นคือเราใช้องค์ความรู้ของเราซะส่วนมากนะครับเป็นแนวทาง เราจะเป็นแนวทางของเราเป็นคนที่เดินตามวิถีชีวิตของตัวเอง คิดอย่างไรทำอย่างไรก็จะเป็นแนวทางของตัวเองไม่ชอบให้ใครมาบังคับไม่ชอบอะไรมันเป็นวิถีชีวิตของเราแต่วิถีชีวิตของเราจะเป็นแนวทางในการไปช่วยเหลือผู้อื่นเขา เป็นพรสวรรค์ของเราถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับ พระโพธิสัตว์ ไปช่วยเหลือผู้อื่นเขา นะครับยอมเสียสละตัวเองไปยอมเสียสละตัวเองไปนั่นเป็นเห็นไหมพรสวรรค์ ของพี่วิชัยเขาก็พี่สมชัยก็ออกมา <coughs> พี่อาลี 15 18
คำนวณยังไงก็
เหมือนกันใช่ไหม
คำนวณยังไงก็ตกเลขสี่นะ คำนวณยังไงก็ตกเลขสี่นะ
ไม่เอาเขาผมใช้แค่ปี
มันลิขิตมาเป็นชีวิต
มัน ปีเดียวกัน
บั้นปลายชีวิตได้บวช189 189
พี่อาริยา พี่อาริยาคนไหนครับ พี่อาริยาเนี่ยมันเหมือนกับว่านะครับมันรหัสเนี่ยมันเป็นรหัสถ้าเป็นรหัส ชีวิตเนี่ยเขาใช้คำว่ารหัสเจ้าอาวาส
ยังไงก็ได้บวช
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พอพูดถึงเจ้าอาวาสต้องกินน้ำกันนิดหนึ่ง
ผู้นำด้านจิตวิญญาณ
เดี๋ยวพูดเยอะ
ผู้นำจิตวิญญาณ อ๋อ ใช่เหรอ เนี่ยผู้นำจิตวิญญาณ
จริงๆอ่ะ
อ๋อ ขนาดนั้น
189เนี่ย
เออ
อาจจะแบบว่า
จริงๆอ่ะ
คนขึ้นนรกก็ได้ลงสวรรค์ก็ได้
จะใช้คำว่า ผู้นำจิตวิญญาณก็ได้ ครับ รหัสเนี่ยปตุ้ยเจอเยอะเจอบ่อย เจอบ่อยมาก นะครับรหัสผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยบางทีก็มาคุยคนละภาษากับปตุ้ย
189
แปลไม่ออก แต่มันเกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นจากในลักษณะของว่ามันก็เหมือนกับว่าสมัยก่อนเนี่ยทำไมเขา
พอดีไหมเนี่ย ลงพอดีไหม
พอดีแล้ว
ถึงใช้คำว่า
เอาสามนี่
รหัสเจ้าอาวาสก็เหมือนกับเป็นเณรมานะครับบวชตั้งแต่
พอเรา พอเรา
พรรษาแก่กล้าจนกระทั่งเป็นพระจากพระก็เป็นถึงเจ้าอาวาส
เจ้าวัด
เพราะนั้นการที่ว่าจากเป็นเณรนี่ก็เหมือนกับได้เรียนรู้ผ่านร้อนผ่านหนาวขึ้นมาจนขึ้นมาเป็นผู้บริหาร ในความเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยถ้าเกิดเราแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของสวิง มันจะเป็นของลักษณะของสวิง นะครับบทสวิงขึ้นก็เหมือนกับว่าประสบความสำเร็จในชีวิตจนกระทั่งเป็นเจ้าอาวาส แต่บทที่เราจะล้มก็เหมือนลูกเณร ลูกพระของเราอพยพไปอยู่วัดอื่นเหลือเราคนเดียว ที่ต้องแบกภาระ นะครับปัญหาของเจ้าอาวาสส่วนมากเนี่ยบางครั้งเนี่ย ที่ปตุ้ยเจอ ก็จะเกี่ยวกับด้านการเงินกับเรื่องคดีต้องระวัง นะครับ แต่ทีนี้เรามาดูแต่ก่อนเนี่ยเจอใหม่ๆเนี่ยมันก็ทำให้เราตกใจ โอ้โหแสดงว่าเจ้าอาวาสเนี่ยเป็นรหัสที่ไม่ดีอ่ะ มันเหมือนกับละเก้าเนี่ยมันเหมือนละแต่ก่อนที่เป็นนักถอดรหัสใหม่ๆมันเป็นเหมือนรหัส รับกรรม นะครับแต่ตอนหลัง เริ่มเข้าใจถึง รหัสชีวิตเจาะลึกลงไปปุ๊บเขาก็เลยมาบอกว่า ไม่ใช่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ นะครับเราเปลี่ยนแปลงได้มันขึ้นอยู่กับว่าตัวเราต้องรู้จักการบริหารตัวเรา ต้องเข้าใจ นะครับแล้ว เข้าใจอะไรเข้าใจเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ นะครับสัตว์โลกก็เหมือนต้องเป็นไปตามกรรมเรามีเลข3เพราะเลข3ตัวเราวิถีชีวิตของเราหรือการทำงานของเราเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับเราเปลี่ยนงานมากี่งานละ ใช่ไหมฮะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ย งานบางอย่างมันก็จะมาคล้องกับเหมือนกับเรื่องของเรื่องเก่าก็มี นะครับเรื่องเก่าเรื่องที่ว่าเราไปช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังตกทุกข์ได้ยากลำบาก ก็อยู่ในรหัสเดียวกันกับ เจ้าอาวาส ก็ตัวเราก็จะเป็นคนที่ขยันนะครับมี แล้วก็อีกอย่างจำไว้เรามีวาจาเป็นทรัพย์ นะฮะเรามีวาจาเป็นทรัพย์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ทรัพย์ของเราเนี่ยให้ รู้จักจ่าย ให้เป็นชัยชนะ ไม่ต้องคนละครึ่ง นะครับมันก็จะหลุดออก วิถีจากคำว่าเจ้าอาวาสที่จะต้องมารับกรรม นะฮะเราก็ใช้ตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์ถ้าเรารู้เรื่องพรสวรรค์ของเราเนี่ยรับรอง ไม่ลำบาก นะฮะไม่ลำบาก แต่ถ้าเราไม่เจาะลึกเรื่องรหัสชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนหมอดูอะ ไปดูปุ๊บเฮ้ยพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกต้องไปอาบน้ำมนต์9 วัดนะกูจะตายก่อนเนี่ยอะไร แต่รหัสชีวิตพอเราเข้าใจปั้ง เราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ด้วยตัวเราเอง มันต่างกัน เดี๋ยวเรียนไปก็จะรู้นะครับวันสุดท้ายทุกคนก็จะปลดล็อกตัวเองได้แล้ว นะฮะอ่ะพี่อาลี ถ้าพี่อาลีต้องการรู้ละเอียดไปนี้นะครับ เพราะฉะนั้น คำว่า198เนี่ยมันก็เลยไม่189มันก็เลยมา เกี่ยวข้องกับตัวนี้ไงครับ เพราะว่าอย่างที่ผมพูดอ่ะ <coughs> มันเป็นรหัสเจ้าอาวาสเพราะฉะนั้นการเป็นที่เราเป็นรหัสเจ้าอาวาสเนี่ยมันก็มาเกี่ยวข้องกับตรงนี้ก็คือเราเป็นผู้ที่รวมพล เราสามารถรวมพลเราสามารถเหมือนกับถ้าพี่ทำด้านเกี่ยวกับมูลนิธิเนี่ยมันก็จะมีเยอะใช่ไหมเครือข่ายแม้แต่ว่าเราจะไปช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากต่างๆเนี่ยโอ้คนตกทุกข์ได้ยากในประเทศไทยนี่โคตรเยอะเลยยังไม่ต้องข้ามไปถึงไหนละ นะครับมันจะก้าวไกลมากเลยเห็นไหมฮะ198นะครับแล้วก็เป็นคนที่วิถีงานวิถีชีวิต ของพี่อาลีเนี่ยเป็นที่ชื่นชมของผู้อื่นด้วย นะครับคนอื่นเขาชอบมากเขาชอบวิถีชีวิต <coughs> เขารู้จักว่าเรารู้จักการพัฒนาดัดแปลงเรารู้จักการใช้วาจาอะไรต่างๆแล้วก็รู้จักการปลอบอกปลอบใจคนอื่นเนี่ยดีมากนะครับแล้วก็ขยันเนี่ยครับมันก็เลย เพราะนั้น <coughs> เราก็คือการไปบริหารช่วยเหลือให้คนพ้นกรรมด้วยวาจาของเราแล้วก็แนวทางของเราที่เรารู้จักการ พัฒนาดัดแปลงไปประยุกต์ดัดแปลงไปเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับขาดอันเดียวต้องรู้จักการวางแผนให้ดีนะครับแยกแยะมีเหตุมีผลนะครับใช้ความรู้ของเราเป็นอาวุธด้วยนะครับแยกแยะให้ดีเหมือนกับกลุ่มก้อนต่างๆที่เราจะไปนะครับจะไปช่วยใครก็ต้องรู้จัก ดูก่อนบางคนช่วยไปก็ไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องไปช่วยมันนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเขาก็ถึงขาดเลข8ไปก็คือการบริหารการจัดการ
ก็ต้องเพิ่มตรงไหน
พออธิบายตรงนี้คำว่าเลขใช้กรรมเลขเจ้าว่าก็ สลายไปละไม่มีละมันเป็นแค่ ใช้แทนชื่อเท่านั้นเองแต่พอมาดูตรงนี้มันไม่ใช่ละ เราก็ต้องมาบริหารให้มันตรงกับพรสวรรค์ของเรา นะครับมันก็จะปลดล็อกตัวนี้ไป กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ยเพิ่งอีก15 นาทีพระอาจารย์ก็จะกลับมาจากอาหรับแล้ว
ความเป็นระเบียบ
จะถึงใคร มีใครอยากรู้ เบอร์อะไรเบอร์อะไรวะ
ความมั่นคง ความ หนักแน่น
เนี่ยนะ
ใช่ ขาดอะไรก็ไม่รู้
1984 คุณพจน์
ที่ความ
นะครับ
การทำงานการทำจริง
18
มีความรับผิดชอบ แล้วก็การบริการ
เบอร์เนี่ย
2 1 เรา
เป็นรหัสอะไรครับเป็นรหัสเหนือฟ้าเหนือจักรวาลนะครับเป็นรหัสของ เขาเรียกว่า ถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยก็คือด็อกเตอร์เลยล่ะ เป็นผู้ที่ทำอะไรท่คนอื่นไม่สามารถทำเหมือนเขาได้
สองี
ถ้าเขา จะทำอะไรถ้าเขามีกิจการอะไรต่างๆหรือตัวเขาเองเนี่ย เขาจะต้องเป็นมือโปร แล้วก็ <coughs> ทำจริง นะครับทำจริงเป็นมือโปรเรียกว่ามืออาชีพนะครับถ้าเป็นแบบ เหมือนความคิดอ่ะกูจะต้องแบบเป็นแนวหน้า เป็นนักพัฒนานักเปลี่ยนแปลงนักประยุกต์จนให้มันถึงแบบที่สุดอ่ะให้มันอยู่เหนือโลกเหนือจักรวาลให้อยู่เหนือคนอื่นให้ได้นี่คือจุดนี้ ถ้าเขาเลือกอยากจะทำอะไรเขาก็จะทำอย่างที่เขาคิด ทำให้แล้วก็ทำให้ได้แม้แต่คนอื่นบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวกูจะทำให้ดู เหมือนกับถ้าจะไปรักษาใครซึ่งว่าเป็นหมอรักษาโรคเนี่ยโรคเนี้ยเขาหมออื่นรักษาไม่หายแต่มาหาเขารักษาหาย
นะครับ
224คือรหัสเหนือโลกเหนือจักรวาล รหัสอัจฉริยะ มันเก่งอ่ะนายแน่มาก
ใช่
นายแน่มากนะฮะ มีใครอยากรู้อะไรอีก
แค่
ฮะ
ตัวเต่าตัวเต่า
เอ้าก็เก่งแล้วนะ จะรู้อะไรเยอะ
สุดยอดแล้ว
เป็นอัจฉริยะแล้วเหรอ ไม่ต้องไปพูดมาก
หาปีใหม่ประมาณ
1971ครับอาจารย์
สุดยอด
1971
เอาเดี๋ยว 1971จะต่างกันกับนี้
มักปฏิบัติธรรมเจริญใจ
นะครับ อันนี้ก็เท่าไหร่ครับ เหมือนกันไหม
เอาปสอย่างเดียว
เหมือนกัน
ปสไทยปสเบอร์อะไร
แต่ความหมาย รหัสเดียวกัน
ว่า
แต่วิธีทางต่างกัน
ใครปีใครเป็นมืออะไร
นะครับ รหัสอะไรครับ เจ้าอาวาส
เออ
เห็นไหมรหัสเจ้าอาวาส
รหัสเลขมันบอก เออเขามีโปรแกรมคำนวณ
รหัสเนี่ยเราเกิดมาเนี่ย
ศาสตร์ของเลขไทยอ่ะ
ในตัวเราอ่ะ มันก็เหมือนกับว่า เรามีบุญติดตัวมานะครับเป็นสิ่งที่อันเดียวต่างๆเนี่ย สิ่งที่เราจะให้มันหลุดพ้นจากความเป็น <coughs> คือเรามาเป็นเจ้าวาดหรือเรามาเป็นหัวหน้าคนเป็นอะไรผู้นำจิตวิญญาณอะไรต่างๆก็ช่างมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องว่า เรามีความรู้ไง เรามีความรู้ความสามารถ นะครับ
ดูเลยดูเลยเลย
เราเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เราถึงได้ขึ้นมาเป็นผู้นำด้วยความรู้ความสามารถของตัวเอง นะครับ คนไหนมึง เนี่ยคุณหมิงคุณมิ่งหมิง คุณหมิงนี่ จะเป็นเขาเรียกว่าถ้าเราจะเป็นเท่าแก่หรือจะเป็นอะไรต่างๆเราจะเกิดขึ้นจาก ความรู้ความสามารถของตัวเอง เรามีพรสวรรค์ในการเรียนรู้ นะครับพรสวรรค์ในการเรียนรู้ ถ้าเรียนรู้เกี่ยวกับ ในเรื่องของ ศาสตร์เก่าๆเนี่ยเราจะเก่ง ศาสตร์เก่าๆเนี่ยโอ้โหมาแป๊บเดียวเราจะเข้าใจฟุบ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 ไปเลยนะครับเราจะเก่ง นะครับเราจะเป็นมีพรสวรรค์ทางนี้นะครับในการเรียนรู้
อืม
มีเลขอะไรอีกครับเมื่อกี้ชี้มา อะไรนะ
262
อะไรนะ
1979ค่ะ
9 7 9นะครับ17 17เป็นเท่าไหร่อะ26 8รหัสเท่าแก่
แต่ต้องร่วมมือร่วมมือ
รหัสเท่าแก่ นะครับ
ที่บอกว่า40ใบถึงจะ
เป็นรหัสที่เราจะต้องแบบว่า
เอง
ถ้า เรามีพรสวรรค์ในการที่ว่าเราสามารถ ถ้าเราจะทำธุรกิจของเราเองเราจะต้องมีลูกน้องมีบริวาร หรือเหมือนกับว่าไปร่วมทำงานกับเขานะครับหรือเราจะต้องนะครับถ้าบริษัทใหญ่โตขึ้นมาก็คือมีหลายสาขา
ทำ
สาขาเดียวไม่รวยจะต้องสร้างสาขา แล้วก็บริหารลูกน้องของเราให้ได้นะครับสาขาจะต้องถูกแยกหรือจะต้องไปร่วมมือกับผู้อื่น
เออชื่อฉันไปลง
นะครับ เราจะรวยนะครับเป็นถ้าทำคนเดียวไม่ได้นะครับเรา
นวดนานทำไม เออ
มีพรสวรรค์ทางนี้ทำให้มันเป็นประโยชน์
เอามา สิบจะน้อย
แล้วก็ต้องวางแผนรู้จักการจัดการ
เน้นถักการ
แล้วก็ต้องรู้จักแยกแยะให้ดีคือไม่ให้มันเป็นขั้นตอนกำหนดขั้นตอนทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับในการบริหาร แล้วก็
วางแผนในการแปด
สามารถขยายสาขาได้ด้วย เบอร์อะไรอีกรหัสอะไรอีกใครอยากรู้1976 นะครับ17นะครับ10 17เป็นอะไรเอ่ยเป็น23หรือเปล่า ใช่ไหม23 5ใช่ไหมก็
หมาต่างประเทศหมาไทยหมาพม่า ฟังไทยไม่รู้เรื่อง
จริงๆเนี่ย
หมาพม่า
<coughs> จริงๆเนี่ย
คนเลี้ยงเป็นพม่า
ถ้าเราเรียนรู้ถ้าเรามีพรสวรรค์นะครับพรสวรรค์ของเราถ้าเรียนรู้เกี่ยวกับตอนนี้ทำงานอะไร ทำธุรกิจอะไร ยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม แต่ถ้าเราเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลการรักษาหรืออะไรนะช่องทางทางนี้นะ
ก็ดีแล้วก็
เราจะรุ่ง
ก็ดีแล้ว
นะครับเราจะรุ่งแต่ในส่วนที่รุ่งเนี่ย
เราได้
ในเรื่องงานเรื่องการหรือเรื่องบางทีอ่ะเรา
ก็ดี
จริงๆอ่ะเราเป็นคนรักอิสระแต่บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะมีถึงธุรกิจสองอย่างหรือมีงานสองอย่างเนี่ยขอให้ดูรายละเอียดให้มันลึกซึ้ง แล้วก็ตั้งใจบริหารแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นเถ้าแก่ครับ
แม่นี่จดช่วยแล้วกัน
ฮะ
แม่เขา
แม่ว่าไงแม่ แม่ยังจะดูอยู่กะ แม่อะไร119อย่าง19อย่างนะ
ครับ
แม่บอกตอนเกิดนะ แม่บอกจำบ่ได้ละ จะบอกตอนสาวก็บ่ได้
ต่อไปจะได้รู้เรื่อง
บอกไปเขาก็หาว่าแก่
จะไปโยงถึงชีวิตกัน มันดูได้จริงๆมันดูได้หมดเลยมันก็แตกไปได้หมด
ดูละ
พอเราเข้าใจพื้นฐานก่อนแล้วเราทีนี้เราก็แตกเจาะลึกว่าชีวิตตอนนี้เป็นยังไง
10
มันไปแยกอีกตั้งแต่วัย1 ถึง 5 ถึง 40 คือก็ถึงวัยเกษียณ
แม่นี่ก็อัจฉริยะ
ต้องรู้ให้ลึกเลย
เห็นไหม
24 ครับ 4เลย
เฮ้ย24หรือ22
เรื่องนั่งลง
10 15โอ้
ซิ
2 4 6โอ้2 4 6เกือบเป็น super girl แล้ว
นั่งลง
ครับก็เหมือนกับว่าเราอ่ะ
ลง
แบบช่วยเหลือครอบครัวมาเยอะเนาะโอ้ยเหนื่อยกับครอบครัวมานักอย่างเงี้ยนะเรื่องเนี้ยมันเปลี่ยนจะได้กับผมนะความเป็นแม่เนี่ยก็ต้องแบบโอเค
ไม่เอา นั่งลงหนูอ่ะหนูมานี่หนูมา
ไป
อะนะครับ
นั่งลงหนูนั่งลง
ลูกเยอะครอบครัวใหญ่
เราอย่าทำข้อ 7อย่าเล่นอย่าเล่น
อะไรเนี่ยเพราะสี่เนี่ยเราก็ต้องดูแลครอบครัวนะครับ
นั่งลง นั่งลง
รหัสนี้ยังโชคดีนะแต่รหัสนี้ไปอยู่กับผู้ชายเนี่ยบางทีปตุ้ยไม่กล้าพูดเลยมีครอบครัวอื่นใช่ไหม
นั่งลง ภาพอะไร
อยู่แล้วเลย รู้กันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะพระอาจารย์มาแล้วโอ้โห นะครับก็จะเป็นแนวนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าไอ้ปีเกิดของพวกเราเนี่ยนะครับเราลองไปค้นหาค้นคว้าดู มันคือพรสวรรค์ของเรา นะเราก็เริ่มต้นจากง่ายๆในการศึกษาปีเกิดของเราก่อน เราก็จะรู้ว่าพรสวรรค์ของเราคืออะไร แล้วเราก็เดินทางให้มันไปตรงกับพรสวรรค์ของเรา
ก็ชีวิตเราก็เป็น standard
เราก็จะประสบความสำเร็จ
ทั่วไป
กับชีวิต
อันนี้สำหรับพวกที่
นะครับ
มันจะมีไงที่คนที่ไม่ได้นะใช่ไหม
แต่ถ้าเราไม่รู้พรสวรรค์ของเรามันก็เหมือนกับเราเดินทาง เหนื่อยใช่ไหมมันไม่ตรงกับพรสวรรค์น่ะใช่ไหมพี่มีพรสวรรค์
อ่า ก็เป็นปกติทั่วไปเราก็วิเคราะห์ได้หมดเราก็วิเคราะห์ตามนี้ไง
การใช้วาจาเป็นทรัพย์มีพรสวรรค์ด้านเนี้ยแต่ไป
ใช่เราก็วิเคราะห์ตาม standard ทั่วไป
มัวแต่ไปทำงานอยู่ในอะไรไม่ได้พูดไม่ได้ใช้วาจาเลย
มันก็จะมีบอกใช่ไหมว่า สมมติว่าผมเอาอันไหนเนี่ย
ไปเขาเอาไปให้อยู่โอ้โห
อันนี้เฉพ
ในครัวเงี้ยมันก็ไม่เกิดเลย
าะปี 221
มันก็ต้องมาหาที่มันเกิด
ก็เป็น3
ได้มาบรรยายมาเป็นครูมาเป็นบรรยายเหมือนทางเนี้ยเป็นครูสอนมาปึ้งโหได้เกิดเลย
ก็โยงไปที่ 3 แสดงว่าเป็นนักพูดก็เลยต้อง นักพูดนักเจรจานะ
อาจารย์อาจารย์ทันทีเลยมาถึงได้เกิดเลย
ใช่ก็เป็นฐานก็คือฐาน
ได้เป็นนั่น
แล้ว ก็โยงเข้าไปที่เลขฐานเราเป็นคน management นะจัดการบริหารได้ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ทันทีเลย นะครับ ถ้าไปเกี่ยวข้องอย่างเนี้ยพี่เขาเกี่ยวข้องกับเรื่อง
แต่เราต้อง
<coughs> ที่ว่าเขาจะไปช่วยเหลือ
ก็ลึกๆอันนี้มันคือลึกเจาะลึกลงไปอีกว่าอ๋อจริงๆเราเป็น
คนทุกข์ได้ยากเขาสามารถโอ้โหมีเขาเรียกว่ากลุ่มก้อนเขาเยอะ
คนใช้วาจาแล้ว ดีนะ สมมติว่าเราพูดไม่เก่งแต่เราก็ไปฝึกพูดเราก็จะ
ก็ลองศึกษาเจาะรายละเอียดดูในการบริหารเพราะขาดเรื่องเลข8ไปใช่ไหมฮะ
ประสบความสำเร็จ ไม่อันนี้ก็เป็น
ถ้าการบริหารการจัดการไป
ไม่ได้ดูอะไร
ถ้าเรามองเหมือนกับว่า
ก็หลักๆมันอยู่ที่ฐานใช่ฐาน
ให้มันเกิดมีทรัพย์ขึ้นมาพวกกลุ่มก้อนนั้นก็กลายเป็น ตัวอุปถัมภ์เราเลย นะครับไอ้เบอร์รหัสของ
ถามอาจารย์อีกก็ได้
ไอ้เบอร์456เนี่ยถ้าใครทำพวกขายตรงเนี่ยเขาชอบมาก พวกไอ้อะไรนะ สมัครแล้วคุณจะรวยอะไรเงี้ยโอ้โหขายฝันทั้งหลายเนี่ย
น้องคอนเนียนเก่ง
เคิมจ่ายเงินไปแบเกอรี่มาแล้วตกกระเป๋ากันหมดหายแซบไปละ
ครับ
<laughs> เนี่ยนะครับไอ้พวกนี้ชอบพวกนี้ถ้ามีเส้นถ้ามี เขาเรียกว่ามีพรสวรรค์ตรงนี้เขาชอบเลยแล้วพวกนี้จะ work เหมือนพวกนี้เคยทำแอมเวย์อะไรนะพวกนี้เขาจะมีพรสวรรค์ทางนี้ นะครับ
อย่างที่น้องเขาถามครับไอ้โปรครับเลขที่มันไม่ถามเองก็ได้
คือเลขที่มันไม่ใช่เลขพิเศษเหรอคะอาจารย์เหมือนแบบ
ก็ เราก็ดูตาม
ดูที่ฐาน อย่างเดียวครับ
พวกอย่างนี้ไปนะฮะ
อ๋อ
ตามอย่างเราตั้งขึ้นมาเนี่ยเราก็บวกกันใช่ไหม อย่างเนี้ย246อย่างเงี้ย189 213เนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
213อย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เกี่ยวกับอะไร3เกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ การพูด
วาจา
ครับ
เพราะฉะนั้น
ยังไงพี่อธิบาย
การที่เขาจะต้องเขาก็มีพรสวรรค์เรื่องวาจาเป็นทรัพย์อยู่แล้ว
อย่างนั้นพูดให้เยอะขึ้น
นะถ้าเขารู้จักการ
พูดให้มากขึ้น จะได้รวย
<coughs> แล้วก็ตัวเขาเนี่ยถ้าเกิดเขา สามารถ แยกแยะ ออกมาด้วยตัวเขาเอง มีพรสวรรค์ในเรื่องการแยกแยะหาเหตุหาผลด้วยตัวเขาเองด้วยแล้วก็รู้จักสามหมายถึงว่าการใช้วาจาและก็การดูแลการรักษาด้วย
เป็นหมอด้วยนะ
เป็นหมอได้ด้วย
เขาเป็นหมออยู่เลย
เห็นไหมฮะ มันก็เหมือนกับความหมายของเลขสามก็คือทั้งหมดนะครับ4ระยะ นั่นคือพรสวรรค์ของคุณล่ะ ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าเราจะมาจับตรงไหนนะครับบางคนก็เป็นทั้งหมอเป็นทั้งครูเป็นทนายความ เขาก็มีเลข3อ๋อคุณเป็นทนายความได้เนี่ยเป็น
เกี่ยวกับอาจารย์
เพราะว่าเขาใช้วาจาเป็นนักประชาสัมพันธ์ได้ เป็นโฆษกได้อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ เป็นครูบาอาจารย์ได้ก็เขามีพรสวรรค์ของเลข3อย่างเงี้ย
วาจา
เป็นหมอก็ได้เขามี3 2ตัว3 3 6มี6ก็คือตัวรักษาตัวเสียสละ มันก็คือจะเข้าไปคาบเกี่ยวกันเลย เข้าไปสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นถ้า <coughs> นักถอดรหัสชีวิตที่เกิดความชำนาญบ้างเขามองบ้างเขาก็รู้เลย อย่างคนเนี้ย <coughs> 19101 โอ้โห เป็นอะไรครับ 19101
ไว้
เหมือนกับเขาจะเรียนรู้อะไรเขาต้องพิสูจน์ด้วยตัวเขาเองก่อน ลองผิดลองถูกก่อนแล้วเขาก็ถึงบางอ้อ มาบอกอะไรเขาก็ไม่ฟังแล้วเขาต้องขอพิสูจน์ก่อน นะพิสูจน์ก่อนนะครับแต่เขาก็มีส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เขามีจิต ที่เมตตานั่นก็คือในรหัสชีวิตถึงบอกว่า 19101 เปรียบเหมือนวิญญาณพระพุทธเจ้าและก็วิญญาณพระโพธิสัตว์ พระพุทธองค์ท่านก็เหมือนกับ ท่านไปเรียนมาใช่ไหมครับไปเรียนกับพราหมณ์ทั่วไปเพื่อหาทางหลุดพ้น ก็ไม่ใช่วิถีทาง
ครู
ที่จะหลุดพ้นกลายเป็นท่านบรรลุวิถีทางหลุดพ้นด้วยตัวท่านเอง
รหัสตัวนี้ตลอดชีวิตเลย เป็นรหัส
และท่านก็เอาทางหลุดพ้นของตัวท่านมาเมตตาช่วยเหลือผู้อื่นก็คือวิญญาณของพระโพธิสัตว์
ถ้าอยู่กับอาจารย์
เมื่อเปรียบเทียบ 19101 เห็นไหมครับเพราะนั้นคนใครเนี่ยชื่อหายไปแล้ว
อันนี้ความคิด
ก็คือมีวิญญาณตรงนี้นะครับแล้วก็ถึงมีความรู้ 30 303เนี่ยเขาถึงจะต้องเรียนรู้เพื่อหาทางหลุดพ้นหาความเป็น
ถ้านี่อาจารย์มันจะสำเร็จของตัวเองเราก็อยากจะคิด ก็อยากจะเดินทางก็อยากจะ
เอกนาถบุรุษผู้เป็นหนึ่งได้นะครับแต่การกระทำของเขาเขาจึงไม่ค่อยเชื่อใครไง มีอีโก้สูง
เหมือนอาจารย์ดีแล้วมันก็
นะครับ นะฮะเนี่ยเวลาเรามองรหัสชีวิต
ไม่สี
มันก็จะมองออก
เพราะเราความคิดเป็นยังไงเราทำอย่างนั้น
นะครับเนี่ยนะเพราะรหัสมันรหัสพรสวรรค์ แล้วก็มามองตรงนี้มันจะออกมาคล้ายกันเลย
ก็เป็นหมอด้วย
เราจะรู้นิสัยและรู้ทางของเราเลย
ก็ มี
นะครับ
รักษา
เนี่ยฮะก็ของพระอาจารย์เหรอ ไม่ได้
แค่ติด
ของไทยไม่รู้แต่พูดไปหมดแล้ว
ขายเลย ไปเลยว่าอาจารย์
โอ้ย โอ้ย
แต่ไม่ได้พระอาจารย์ตั้งใจฟังเหลือเกิน ดีไม่หลงด่า
รอดไหมโปรอด
ก็พูดตรงไงก็ตรงจิตโพธิสัตว์พระพุทธเจ้า
ก็เห็นไหมฮะเพราะว่าพูดตรงนี้ก็เหมือนเห็นว่าเพราะ
ถามว่าอะไรนะ อะไรนะ
หลวงพ่อมีวิญญาณของพระพุทธเจ้า ก็คือว่าการทำอะไรปฏิบัติการทุกอย่างหรือว่าปฏิบัติธรรมทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างท่านก็จะเรียนรู้ด้วยตัวท่านเองท่านก็จะตรัสรู้ด้วยตัวท่านเองและก็ท่านก็จะนำมาซึ่งเอาไปช่วยเหลือผู้อื่น
ผู้นำจิตเลย
ทุกวันนี้ท่านก็อยู่ในการช่วยเหลือศาสนาอยู่ ทำให้ศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองใครเดือดร้อนมาไปหาท่านเลยท่านช่วยเหลือท่านมีจิตเมตตาเพราะท่านมี268เห็นไหมฮะ ช่วยผู้อื่น นะฮะ268ท่านมีความรู้เยอะครับคือ303แต่ท่านก็กำลังศึกษาเรียนรู้แต่ถ้าจะไปยืมตังค์ท่านท่านอีโก้สูงนะ <laughs> ท่านก็ไม่ใช่ว่าจะเชื่อใครง่ายๆบางคนก็บอกท่านอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะท่านก็เฉยอยู่ ไม่ใช่เชื่อใครง่ายๆนะครับไม่ใช่เชื่อใครเพราะว่าท่านก็จะเรียนรู้ของท่านเองแสวงหาความรู้ของท่านเองเป็นอิสระในตัวท่านอิสระในการที่ท่านจะคัดเลือกเหตุและผลคัดเลือกช่องว่าท่านจะหยิบอันไหนมาพิจารณา
ย้ายมานั่งตรงนู้นแล้ว เดี๋ยวผมจะย้ายมานั่งตรงนู้น
ทำไมมีปัญหาส่วนใหญ่ที่ผมจะเจอ
ผมเหนื่อยมากเลยตอนนี้
เราพูดไปคนจะไม่ค่อยเข้าใจพูดอะไรคิดเขาตามไม่ทันนะทีนี้เขาก็ไม่เชื่อเรานะแต่พอเวลาผ่านไปหลายเดือนหลายปีเขาต้องเชื่ออ๋อ
มือ จะมือบ่อยๆแล้วทำได้
อาจารย์พูดให้ฟังนี้ เหตุผลเพราะว่า
เหตุผลเพราะว่าท่าน พูดเหมือนกับท่านรู้ของท่านเองไง
เรียน
ท่านไม่ได้พูดให้คนอื่นเข้าใจ เรียนรู้ด้วยท่านเหมือนกับพูดออกมามันเหมือนกับท่านเรียนรู้ด้วยเหมือนกับ